วันนี้ผมพานักเรียนมาทัศนศึกษาที่โรงไฟฟ้าเข้าดูอะไรกันอยู่เนี่ยครูครับแสอะไรครับอ๋อคุว่านกเหยี่ยวนะนักเรียนไม่ใช่ครับนี่คืออินทรีย์ทะเลหรือที่ชาวบ้านเรียกว่านกออกเป็นอ้าวไหนหมดอ่ะไปรอครูด,ด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่าลิงหลับลูกไม่ใช่ครับนี่เขาเรียกว่าลิงแสม ลิงที่ยังใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติไปไปดูลงไฟฟ้าดีกว่าไปกอ้ครับนั่นอะไรครับลงไฟฟ้าไงนักเรียนไม่ใช่นั่นนั่นป้านอกจากนกออกและลิงเสเรายังพบปลาโลมาสีชมพูอที่นีาา่พวกเขาไม่เคยจากไปไหนที่นี่ยังคงเป็นบ้านที่อบอุ่นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเอกโกรุ๊ปผลิตไฟฟ้า,ฟาด้วยความหงใยสิ่งแวดล้อมเพราะทุกชีวิต คือครอบครัวของเรา